มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily ดอท คอม และ YouTube daradaily official ช่วงนี้มีละครหลายแนวให้แฟนๆได้กดดูกันเยอะเลยล่ะค่ะ วันนี้เราเลยมีละครเรื่องใหม่แกะกล่องจากช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างกรงกาลเวก มาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเพิ่มอรรถรสของคนดู เพราะเหล่านักแสดงนำเตียวหุยเพชรปรัชญา คุกกี้ญดา ใยไหมชิรารดี และซีปรัตถกร มาชวนดูละครเรื่องนี้กันถึงออฟฟิศดาราเดลี่ ส่วนจะเข้มข้นน่าติดตามขนาดไหน และทำไมเราถึงต้องห้ามพลาดดูละครเรื่องนี้ เดี๋ยวไปติดตามความ exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากละครเรื่องกรงกระเวครับผมผมเตียวหุยเพชรปรัชญานะครับ
กรงกะลาเวค่ะ
รับบทเป็นปราการครับผม
คุกกี้ยดาค่ะ รับบทเป็นขวัญตาค่ะ
เยี่ยมใหม่ชื่อนาตาลีค่ะรับบทพิมเนตรค่ะ
ซีปรัตกรครับรับบทปิงครับผม
ปราการนะครับผมก็จะเป็นเอ่อผู้ชายวัย สามสิบ ปี <laughs> ที่มีความอบอุ่นครับ เป็นคนอบอุ่นที่แบบว่าคอย support ทุกๆคนนะครับผม
กี้รับบทเป็นขวัญตาค่ะ ขวัญตาค่ะ เป็นลูกของหม่อมราชวงศ์อดิศักดิ์ค่ะ ซึ่งรับบทโดยพี่กัปตัน แล้วก็เป็นพี่เฟชค่ะ คือ character เนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวค่อนข้างมีความสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราเติบโตในสลัมเราจะเห็นความเหลื่อมล้ำของชนชั้นค่อนข้างสูงค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยขวัญตาเนี่ยได้รับสารจากพิมเนตรว่าพ่อเราอ่ะเป็นโจรขโมยเพชร เรื่องราวทั้งหมดก็เลยเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเราก็ไปถามความจริงจากคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็รู้มาว่ามันไม่เป็นความจริง เราก็เลยจับมือกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับเข้าวังอีกครั้งเพื่อไปพิสูจน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ
เลือดนักสู้
อ่าส่วนใหม่นะคะก็รับบทเป็นหม่อมหลวงพิมเนตรค่ะเป็นลูกของหม่อมราชวงศ์
อดิศรอดิศร
อดิศ รแล้วก็คุณแม่นะคะคุณสมชายนั่นเองก็เป็นเป็นลูกคุณหนูค่ะ <laughs> อยู่ในวัง
สาวชาววัง
เป็นลูกสาวชาววังค่ะก็คือแบบว่า feel เหมือนแบบโลกหมุนรอบตัวฉันอ่าไม่ถนัดเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นคนที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าเอ่อพี่กัปตันหรือว่าเอ่อหม่อมหลวง
อดิศร
อดิศักดิ์เนี่ยเป็นคนเอาเพชรจากตระกูลเราไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนหาเรื่องเขาก็ต้องติดตามนะคะว่าเราจะหาเรื่องยังไงบ้าง
อดิศักดิ์
<laughs> แต่คือหาเรื่องเก่งมาก
ครับผมผมก็รับบทปิงนะครับปิงก็เป็นคนขี้เล่นครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับขวัญตาตั้งแต่เด็กๆโตมาด้วยกันที่สลัมครับก็จะคอยช่วยขวัญตาแล้วก็คอยคอยช่วยทุกคนเนี่ยเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นคอย support อีกแบบหนึ่งครับผม
ก็จริงๆอ่ะมันเป็น
ระหว่างทาง
หลากหลายรสมากๆเลยค่ะ คือหลักๆมันก็เหมือนเป็นแบบว่ามันเป็นเรื่องราวภายในครอบครัวเนาะ มันคือการสืบหาความจริงมากกว่า
อืม
คือเรื่องเนี้ยมันสนุกตรงที่คนดูจะรู้ว่าใครทำอะไรอยู่ คนดูจะรู้ว่าใครเป็นคนเอาเพชรไป ใครเป็นคนวางยาท่านปู่หรือว่าอะไรแต่สนุกคือตัวละครไม่รู้
อืม
คนดูก็เลยต้องเอาใจช่วยต้องลุ้น
ลุ้นต้องเอาใจช่วย
ลุ้นว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะตามหาความจริงได้แบบไหนด้วยวิธีการแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คืออย่างอย่างของใหม่เนี่ยมันจะไม่ถนัดเลยคือเรื่องของการแบบความเอาแต่ใจของพิมเนตเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจหนักมากแบบว่า
อืม
ฉันอยากได้อะไรต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ชินเลยแต่ว่า เอาจริงๆก่อนที่เราจะทำการถ่ายทำอ่ะมันก็จะมีการเวิร์กช็อปอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าให้เรา
ใช่
work กับตัวละครทำความรู้จักกับตัวละครแบบเรียนรู้ background ต่างๆของแต่ละ character ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยมันก็จะไปเร็วแล้วก็ง่ายมากแต่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าหนูว่างานทุกงานเนี่ยมันก็มีความยากของมันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะสุดๆเลยค่ะแบบเกรงกิเดสมากเวลาเวลาเข้ากับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่พี่ตันพี่เฟชหรือว่าแม้แต่อาปูอย่างเงี้ยคือหนูแบบว่า
อืม
<sighs> เก่งจัง <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะก็เราก็ตั้งใจถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างเต็มที่แล้ว
อืม
อืม
เอ๊ะ
ร้ายไหมนะ
ร้ายไหมนะก็ต้องติด
ไลฟ์ไลฟ์ไม่ไลฟ์ต้องติดตาม
ก็แล้วแต่คนมองครับแล้วแต่คนมอง
อ่าก็ต้องติดตาม
เออไลฟ์ไม่ไลฟ์ต้องติดตาม
คือเหมือนทุกตัว
ก็ต้องติด
ผมว่า
ละครเขาจะมีเหตุผลของตัวเองมากกว่า
ตาม ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยเรื่องนี้สู้นะคือดีใจมากเพราะว่าบทมันสนุกมากคือ
จริง อืม
อืม
เขาด่ามาเราด่ากลับ
ถูก
ไม่มีนะคะที่จะแบบด่ามาแล้วมานั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออต้องให้ดู
มันก็เป็นความยากอย่างหนึ่งของกี้เหมือนกัน <laughs> เพราะปกติด้วย character ตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยปะทะเท่าไหร่ แต่ตัวขวัญตา คือถ้าเขารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดอะไรเงี้ย เขาจะค่อนข้างพุ่งเข้าหาและแบบแก้ไขให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะโหพี่ตันน่ารักมาก
อืม
คือโชคดีมากที่แบบทุกๆคนในกองอะค่ะ ทั้งพี่เฟย์พี่ตันพี่แป้งหรืออาปูเองเงี้ยค่ะน่ารักมาก คือกี้ก็จะเข้ากับอาปูค่อนข้างบ่อยด้วยเพราะว่าเป็นท่านปู่ใช่ไหมคะ
อืม
คือทุกครั้งที่เราเข้ากันอะ คือเราจะไม่ทราบว่าอาปูเป็นปู่ของเรา แต่มันจะมีสายใยหรือว่าความอบอุ่นของแบบสายเลือดอะค่ะ คือทุกครั้งอาปูก็จะมาเข้ามากอดก่อนที่จะเล่นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมความท้าทายของผมก็น่าจะเป็นเรื่องของอายุครับคือเราเหมือนต้องโตที่สุดอะไรเงี้ยเราต้องสามารถแบบโฮทุกอย่างได้เราแบบควบคุมสถานการณ์ได้อะไรเงี้ยซึ่งชีวิตจริงคือพี่คุกอะโตกว่าผมอีก
เฮ้ย
<laughs> ชีวิตจริงคือพี่คุกโตกว่าแต่ว่าในเรื่องพี่คุกอายุสิบเก้าผมสามสิบอะก็คือโตกว่าเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่ามีบางอันที่เราเล่นไปแล้วมันอาจจะทำให้แบบเหมือนเราอยู่ใต้เขาอะเหมือนเราโตสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะมีแบบ เอ่อพี่วุ่นผู้กำกับเขาก็จะคอยแบบคอยบอกคอยแนะนำว่าเออมันมันไม่ได้นะมันจะอยู่ต่ำกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนที่แบบอบอุ่นเวลาเราเราอยู่กับเขาอะเราต้องเป็นเหมือนที่พึ่งให้เขาให้ได้เลยแบบนี้ก็มีนะแต่ว่าเรื่องนี้คือแบบ situation มันเยอะมากมันมีทั้งถามว่ามีหวานไหมมันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบโอ้โหหวานเจี๊ยบอะไรขนาดนั้น
คือเรื่องราวอ่ะมันค่อนข้างเครียดในเรื่องของครอบครัวใช่ไหมคะเขาเหมือนเป็นที่พักใจให้เรามากกว่า
อืม ใช่ ใช่
เป็นที่พักใจอะไรเงี้ยคือคู่เรามันอาจจะแบบเบรกจากความเครียดอะค่ะแต่มันจะเป็นความน่ารักของ คนความรักในสมัยก่อนที่มันค่อยๆเริ่มค่อยๆพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมันมาจากการที่แบบเราคอย support กันมากกว่าครับ แล้วมันจะเห็นถึงความแบบน่ารักของคู่อะไรอย่างนี้
สนุกดีครับเล่นกับยายใหม่ยายใหม่เก่งอะ
อุ้ยไม่จริง
จริงยายใหม่เก่งผมว่าผมก็ไว้ใจยายใหม่ระดับหนึ่งเพราะว่ายายใหม่เขาเป็นรุ่นพี่การแสดงของทุกคนไงครับ คือเป็นรุ่นพี่นะถึงน้องจะอายุน้อยสุดแต่ว่าน้องเป็นรุ่นพี่ในการแสดงของพวกเรา เราก็รู้สึกว่าได้ยายใหม่ไปคู่ก็สบายมากครับ คือรับเราส่งอะไรไปยายใหม่รับได้หมดแล้วก็ส่งกลับมาดีด้วยครับ จริงโอ้โหครั้งแรกเก่งเลยครับเพราะเราเคยดูพี่กัปตันเล่นแล้วพี่ตันพี่ตันเล่นแต่ละเรื่องนี่คือไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอันนั้นก็เรื่องจริงครับผ่านเคยผ่านรุ่นใหญ่มาแล้วก็สามหนุ่มสามมุม ก็แต่คนละคนกันไงมันไม่เหมือนกันเราก็เก่งผมว่าเก่งทุกครั้งเวลาเข้ากับผู้ใหญ่เพราะเรากลัวทำเขาเสียเวลาไม่รู้เพราะอะไรมันเหมือนติดนิสัยมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าพี่ตันน่าจะเก่งมากๆแล้วพอเจอพี่ตันจริงครับแต่พี่ตันน่ารักมากอย่างที่พี่คุกกี้บอกเลยครับ พี่ตันคอยแบบคอยสอนพี่ตันพี่เฟสนี่คือผมก็เข้าบ่อยเหมือนกันแล้วพี่ตันพี่เฟสก็จะคอยสอนผมว่าประมาณนี้เล่นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับเขาจะให้คำแนะนำตลอดว่าเออตรงนี้ดีตรงนั้นไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดีมากเลยค่ะตั้งแต่เปิดมาตอนแรกก็คือเรตติ้งค่อนข้างปังอยู่ต้อง
อืม
โอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะเนาะ
ใช่
<laughs> ต้องขอบคุณรุ่นนั้นคือเรียกว่าเป็นวัยรุ่น Exact ก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยส่งต่อมาถึงรุ่นลูกก็ยังปังอยู่
อ่าจริง ใช่
แล้วก็ขอ
ขอให้ปังต่อไป
ฝากด้วยนะคะ ขอให้ปังต่อไป เขาก็บอกว่าเออมันก็เหมือนเป็นรุ่นใหม่เออ
<laughs> ดียูเนียนเออ
คือสำหรับรุ่นพี่ตันก็เป็นแบบ reunion ใช่ไหมคะของเราก็เป็นแบบว่าเออรุ่นใหม่ของช่อง
น้องๆรุ่นใหม่ใช่ก็อยากให้ติดตามกัน
ใช่ก็คือเขาชอบแหละว่าแบบ มันไม่ได้แบบดราม่าเจ้าน้ำตาแต่มันเป็นการแบบสู้ด้วยความจริงและความถูกต้องของตัว
อืม
อ่า
ละครมากกว่าค่ะ
ใช่
อือหือ
เฮฮาปาร์ตี้มากค่ะในกอง
สนุกมากถึงเรื่องจะเครียดแต่พวกเราเฮฮา
ใช่แล้วก็เอาความเฮฮาเข้าสู้เพราะว่าเนื้อเรื่องเครียดแล้วเพราะฉะนั้นบรรยากาศในกองห้ามเครียด
ใช่ครับผม
ใช่
<laughs> ปิดกล้องแล้วค่ะ
ปิดไปแล้วครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกรงกระเวกค่ะรับรองครบรสสนุกมากค่ะทั้งรุ่นวัยรุ่น Exact ก็คือรุ่นพี่กัปตันพี่เฟสพี่ภูริพี่แป้งแล้วก็รวมถึงพี่ปูด้วยแล้วก็เป็นรุ่นเราด้วยค่ะเป็นรุ่นน้องจากช่องวันนะคะรับรองว่าสนุกครบรสทั้ง
อ่า ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
การสืบหาความจริงความดราม่าหรือว่าจะเป็นความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักค่ะ
อืม น่ารักค่ะก็เอ่อทุกคนสามารถรับชมได้นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ทุกคนตั้งใจกันมากเลยครับเรื่องนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตามจริงๆเพราะว่ามันมันเหนื่อยจริงๆเราใช้เวลาถ่ายเป็นแรมปีเลยใช่ไหมครับมันมันหนักมากแล้วก็อยากให้คนได้ดูจริงๆเพราะมันมีทั้งบูมีทั้งมีทั้งหวานๆอย่างที่พี่คุกกี้บอกเลยครับสนุกมากๆ
ที่แอป True ไอ ดี ครับผม ครับผมก็ตอนนี้จริงๆมีถ่ายเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอาจจะยังพูดไม่ได้แต่ว่าก็อยากจะให้รอติดตามครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผมก็พลิกบทบาทก็พลิกบทบาทครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก character ใหม่ที่ยังไม่เคยเจอครับผมแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งอันนี้ส่วนตัวฮะร้านกาแฟครับผม อาร์ ดับเบิลยู Coffee and Wine นะครับผมสามารถไปติดตามกันได้นะครับทั้ง ไอ จี TikTok มีให้ไปดูหนุ่มๆหล่อๆเยอะครับผม
บาริสต้าหล่อ
อยากมีเหมือนกันครับถ้าเกิดมีผู้ใหญ่คนไหนนะครับผมที่สนใจอยากทำเพลงให้ผมก็ยินดีครับเออ
ใช่ค่ะค่ะตอนนี้กี้ก็มีละครเรา on air อยู่หนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็กำลังถ่ายทำละครอยู่อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ค่ะสาธุค่ะขอให้แน่
เลิศ
<laughs> ขอให้แน่นต่อไปค่ะ
ของใหม่ก็กำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็น่าจะยังเปิดไม่ได้ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะทุกคน โอ้เป็นแนวแบบว่า
ซูเปอร์ดราม่าปะ
ซูเปอร์ดราม่า
เออซูเปอร์ดราม่า
เดินเข้าฉากแล้วร้องไห้เลย
โอ้โหห้าสี่สามปั๊บน้ำตาไหลเลย
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นแต่เป็นว่าใหม่ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เข้มข้นเช่นเดียวกันค่ะยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะทุกคนค่ะ
บอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าบอกได้อย่างเดียวคือเล่นด้วยกับเขานี่แหละครับเคยเล่นด้วยกันเนี่ยครับก็คือยังเจอกันอยู่เรื่องหน้ายังเจอกันอยู่แล้วก็รอติดตามชมกันนะครับผมทางช่องวันเหมือนเดิมครับผม
บอกเลยค่ะว่าที่เหล่านักแสดงเล่ามาเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะละครกรงกาลเวกจะทำให้แฟนๆต้องลุ้นเอาใจช่วยนางเอกของเรื่องว่าจะสามารถล้างมลทินและกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับคุณพ่อสำเร็จไหม และอะไรที่เป็นกุญแจไขความลับสำคัญของตระกูลสุริยการต้องติดตามชมละครกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูย้อนหลังได้ที่ True ไอ ดี ค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากการขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ